เพราะพี่เกียงสูงแล้วดูน้องเลย
อืม
สูงมาก
ถ้ากล้องเขาต้องแหงนน่ะใต้เฟรมจะเหลือหน้าพี่แค่เนี้ย
<laughs> พอเห็นก็ไม่เก็บหน้าน้องนะ
เออต้องไปเก็บหน้าเด็ก เอาอย่างครับ
แต่พี่แมนไม่มาเลยเนาะ
อ๋อ ใช่ รุ่นแรกในโลกโซเชียลอยู่ครับ
จะได้ นิดเดียว นิดเดียว
ก็จริงๆเราก็ใช้เวลาถ่ายทำกันอยู่เกือบครึ่งปีเนาะเกือบครึ่งปีกับจริงๆอ่ะตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าได้ดูในตัวหนังจะเห็นว่าเคมีน้องคู่เนี้ยมันดีมากๆอ่ะมันดีมากๆมันเข้ากันมากๆนะทั้งคุณทั้งเกี๊ยกจนถึงขนาดว่าทีแรกอะฮะทางคุณเอ็นเดวันเต้เนี่ย คุยกับเราว่าเฮ้ยเราจะมีกันแค่5 ตอน
5 ตอน
5 ตอนซีรีส์ทีแรกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ว่าแบบโอเคเป็นแบบ5 ตอนเป็นสั้นๆเป็นมินิซีรีส์แต่เนื่องจากพอทำเสร็จปุ๊บ
สั้น
เขาก็เห็นว่ามันมีความสนุกอ่ะมันมีความเข้ากันด้วยเคมีของนักแสดงด้วยอะไรต่ออะไรด้วยก็เลยเกิดการขยาย ออกเป็น10 ตอน ออกเป็น10 ตอนแล้วก็เลย มาฉายอยู่ในช่อง VTV ทุกวันนี้ครับก็ถือว่าจริงๆแล้วเป็นการทำงานที่ สนุกนะสนุกระหว่างนะสนุกสนุกสนุก
พอยืดตอนมาเป็น10 ตอนนี่เกลี่ยบทยังไงบ้างครับ
ก็คือจริงๆอ่ะเรื่องโดย story เริ่มต้นเนี่ยมันเป็นเรื่อง based on true story ประมาณหนึ่งของคุณเอ็นเจ้าของนี่แหละ ประมาณหมายถึงว่าเขามี มันมี outline เรื่องจริงอยู่ประมาณหนึ่งใช่คราวเนี้ยเราก็บอกว่าถ้าเป็น10 ตอนเนี่ยมันก็ เราจะส่งกลับไปให้ทางเดลเต้ proof ตลอด proof ตลอดว่า จริงๆมันถึง5มันก็น่าจะจบแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยมันก็อ๋อโอเคมันมีเรื่องต่อว่าต้องไปดูไม่อยาก spoil ไม่อยาก spoil ก็คือมัน
เพิ่งเริ่มได้ 2 ตอนครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
บทบาทนักแสดงบ้างครับผมเป็นยังไงครับสำหรับเรื่องนี้ครับ
พี่คุณ
ครับก็ อย่างที่พี่โขมบอกเลยครับก็ตอนแรกได้ยินมาเหมือนกันว่าเป็นซีรีส์สั้นๆผมก็ไม่คิดว่าจะได้เล่นแบบเป็นซีรีส์ยาวขนาดนี้เหมือนกันครับตอนแรกก็ยังเก้ๆกังๆอยู่เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่าจะเล่นไปรอดหรือเปล่านะฮะแต่พอมันไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆค่อยๆชินค่อยๆคุ้นเคยกับบรรยากาศก็สนุกดีครับบรรยากาศในกองก็สนุกพี่โขมก็ ตลกดีครับ ตลกแบบที่ไม่คิดว่าจะตลกขนาดนี้ครับ
จริงๆตัวจริงผมเป็นคนตลกคนชอบคิดว่าเราแบบทำหนังแอคชั่นทำอะไรมาจะต้องเครียดจะต้องอะไรเงี้ยนี่นะ
ใช่ไหมฮะ ด้วยลุคนี่คือแบบดูน่าจะดุดุโหดๆใช่ไหมฮะ
ต้อง ดูใส่โจรแบบ
แต่จริงๆแล้วตลกมาก
ปัญญาอ่อนอะออกแนว
บอกครับพี่สมิธบ้างครับ เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ครับ เรื่องนี้ก็ถือได้ว่า เปลี่ยน character จากที่เคยเล่นมาก่อนเลย คือมาซีนแรกพี่โขมบอกว่า เฮ้ยสวีทแบบนี้ไม่ได้ เอาอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีกครับ จนมันได้ครับ
เริ่มเรื่องไหนครับเข้มงวดเรื่องอะไรเนี่ย
คือจริงๆอ่ะเราเห็นเขาใน character แบบสุดหล่อเรียบร้อยมาดหนุ่มบริษัทออฟฟิศอะไรแบบนี้เราเห็นมาเยอะแล้วไง
ร้อย
และไอ้นิสัยพี่อ่ะพี่ก็เป็นคนชอบแบบชอบแปลงชอบฉีกชอบแปลงร่างนักแสดงอ่ะ
แต่ข้างคนอื่น
ฮะ
เฮ้ยลองเล่นแบบนี้ดูไหมพี่ไอ้ตลาดนั้นนะพี่สวิตคุมหน้าด่านอยู่แล้วลองเปลี่ยนวิธีการไปเล่นอะไรเป็นแบบเขาเป็นรุ่นในเรื่องเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันแล้วคือ ตาม character คือสมัยเรียนน่ะเขาเป็นแบบรุ่นพี่ heavy อ่ะรุ่นพี่จอมวากอะไรเงี้ยพอโตมาปัจจุบันกลายเป็นแบบคนเรียบร้อยแต่ยังเหลือไอ้ความแบบ ยังแอปความว้ากไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีมันเป็นมีอะไรให้เล่นเยอะครับ
ถึงขนาดได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถูกใจไหมครับ
ดีนะสนุกครับผมว่ามันเขาเล่นกันแล้วมันสนุกดีน่ารักดี
ถัดมาครับผม character เป็นไงครับเรื่อง
ก็ character ก็ตามจริงก็ค่อนข้างคล้าย
เป็นตัวเองครับ
ตัวเอง
มาเล่นเป็นตัวตัวเอง
คล้ายๆตัวจริงครับ แต่ว่าเอาจริงผมก็จะไม่ได้แบบ ดีดขนาดในเรื่องหมายถึงเรื่องของ energy ครับ ตัวจริงก็ออกนิ่งๆนิดนึง ใช่ครับแต่อยู่ในกองสนุกครับ เพราะว่าทุกคนอะโบ๊ะบ๊ามาก ผมว่ามาทำงานทีหลัง ก็คือมาเจอพวกพี่ๆเขาทีหลังเราไม่ได้แบบอยู่ช่วงเวิร์กช็อปด้วย ตอนแรกก็แบบเครียดๆว่าแบบ เราจะปรับตัวเข้ากับบทได้หรือเปล่า
ทันไหมอะไร
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ comedy นิดนึงครับ
อืม
ผมเป็นคน comedy ธรรมชาติครับ แต่ว่าถ้าตั้งใจจะไม่ comedy ใช่ครับผมแต่ว่าเจอพวกพี่เขาสนุกมากครับทำงานในกองสนุกมากเลย
ครับฝั่งนู้นครับ
พี่แกครับ
ครับของเกียร์นะครับก็เป็น
แยกผม
ซีรีส์วายเรื่องแรกครับปกติจะทำงานก็คือเป็นเกี่ยวกับละครมากกว่า
เออ
ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่โขมด้วย แล้วก็ เป็นซีรี่ส์วายที่ผมว่า มันสนุกอะครับ เวลาดูมันไม่ได้เครียด มันก็มีเนื้อเรื่องของมันด้วยอะไรเงี้ยครับก็บรรยากาศในการทำงานก็ผมเป็นคนเส้นตื้นอะแล้วมันมีจังหวะ comedy เยอะ ผมต้องอั้นขำบ่อยมากครับในฉากอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับ
ถัดมาครับ
ส่วนของมินก็เป็นจีจี้ค่ะจริงๆก็เป็น
เออ
character ตัวเองเลย เป็น
เออ
ผู้หญิงโก๊ะนะหนูว่าโก๊ะโก๊ะแต่มีความเป็นผู้หญิงมากกว่า ก็จะแวดๆนิดหนึ่งแล้วก็เป็นสายมูเตลูค่ะ ก็จะมีความเป็นตัวเองนี่แหละค่ะ
ถัดมาครับผม
ครับ ผมครับน่านฟ้าครับเป็นน่านฟ้าสองครับ
ครับผม
มี character แบบเรียบร้อยเฮฮาครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงของผมเรื่องแรกด้วยครับ
ทันพี่ๆเขาไหมพี่ๆเขา
ครับ
ส่งมุกให้อะไรอย่างนี้
พี่ๆเขาเป็นกันเองครับ สนุกครับอยู่กับพวกพี่เขา
เป็นไงบ้างครับนักแสดงที่ แต่ละคนที่ได้มา
คือจริงๆแล้วอ่ะ อย่างทาง คือทุกคนนะมีพื้นที่การทำงานมาก่อนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรเยอะคือแค่มาเจอกันแล้วแค่พยายามทำบรรยากาศให้กองมันไม่ตึงเครียดอ่ะแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มพอเขาเริ่มจับทางกันได้ ก็เราว่ามันก็เป็นความเป็นพออยู่กันนานๆนะมันก็เริ่มผูกพันนะฮะก็เริ่มสนุกสนานกันมีอะไรก็พูดกันได้หมดจะอยากเล่นแนวนี้อันนี้ผมว่าเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปรับกันด้านเลนได้เลย
ใช่ใช่แล้วกองมันก็ได้เดินทางไปต่างจังหวัด ด้วยอะไรเงี้ยตามเรื่องได้ไปเชียงใหม่เอ้ยอ่า ได้ไปเชียงใหม่กันมาขึ้นไปถ่ายบนดอยบนอากาศหนาวๆอะไรเงี้ยบางทีบรรยากาศมันก็พาไปอะฮะมันก็สนุกดี
เชียงใหม่
มีเป็นความพิเศษกับเรื่องความวายเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ เติมเพิ่มอะไรขึ้นไปอีกหรือเปล่า
มันจะต่างกับซีรีส์วายเรื่องอื่นยังไงบ้างคะ
เรื่องอื่นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วมัน วายเรื่องนี้มันขายเคมีคู่นี้ พูดตรงมันคือถ้าถามว่า คือแตกต่างไหมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมทำคินพอชมามันก็แตกต่างถูกไหมคือเราก็พยายามจะแต่ถามว่ามันแตกต่าง แบบไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่ามันก็คงไม่ใช่มันก็ยังเป็น The Promise ชื่อมันก็บอกแล้วเนาะมันก็ยังเป็นวายโรแมนติกนี่แหละเพียงแต่ว่ามันพูดเรื่องของ เพื่อนสองคนที่อยู่ดีๆมันหายไปจากกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเคยสัญญาอะไรกันไว้โดยมันมีความเป็นผู้ชายกับผู้ชายมากกว่าจะมาเป็นแบบ วายผู้ชายผู้หญิงอ่ะมันเป็นเพราะฉะนั้นมันขายเคมีข้างใน The Promise ในนี้มันมีหลาย layer ว่าเอ้ยมันคือความผูกพันของเด็กคู่หนึ่งที่มันโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าจนมันแบบ มันเลยเส้นไปจนถึงว่ามันรักกันจนมันรู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้มันเลยเส้นเพื่อนไปหรือเปล่ามันจะทำให้สูญเสียความรักที่แท้จริงไปหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูกันนะฮะในเรื่องว่ายังไงคราวนี้ พี่ว่ามันก็ถ่ายทอดมาด้วยทั้งหมดมันถูก approach จากเนื่องจาก เจ้าของโปรเจกต์คือเดวอนเท่เนาะเดวอนเท่มันก็เป็นคือเขาเรียกว่าเครื่องสำอางผู้ชายอ่ะพูดง่ายๆขายความแมนขายความ หล่อความอะไรพวกนี้พวกสิ่งพวกนี้มันต้อง ออก เนาะมันต้องออก มันก็เป็นกึ่งโฆษณาด้วยนะฮะแล้วก็ทั้งหมดมันจะถูก approach แล้วก็ดีไซน์จากเคมีของคุณและเกี๊ยกเป็นหลักว่าแบบเฮ้ย เออว่ะเวลาเขาเข้ากันแล้วมันควรจะอบอุ่นเราถึงบอกว่ามันเดินทางไปต่างจังหวัดเรื่องตามเรื่องว่ามันเกิดที่เชียงใหม่มันก็ต้องไปเชียงใหม่กันจริงๆอะไรเงี้ยก็ บ้านทำร้านกาแฟคุณก็ต้องไป research เรื่องการแบบรู้จัก
หัดชงกาแฟ
หัดชงกาแฟรู้จักกลิ่นรู้จักอะไรของมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเกี๊ยกเป็นการตลาดก็เหมือนกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีประกอบไปด้วยนักแสดงรับเชิญหลายๆคนเดี๋ยวลองไปดูในเรื่องก็มีเซอร์ไพรส์หลายๆคนกันอยู่ครับ
ได้ดูกันเมื่อไหร่ครับเรื่องนี้
ได้ดูแล้วครับ
ได้ดูแล้วเลย โอ้สองแค่สองแล้วเนาะ
ได้ดูแล้วครับ ตอนนี้ฉายใน VTV ไปได้2 EP แล้วครับ ก็ มีอยู่ใน YouTube ไปตามดูได้ แล้วก็จะฉายทุกๆอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ไปได้2 EP เนาะ
ใช่ครับใน VTV จะเป็น 3 EP ครับถ้าใครสมัคร
ครับ ใน
VIP นะครับ
อ๋อ
ใน YouTube ก็ของช่องเดวันเทก็
อ่า
2 EP แล้วครับ on ทุกวันพุธนะครับ
อ่า ครับ
เชิญชวนหน่อยครับเข้มข้นขนาดไหนบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้อยากให้ชวนมาดูซีรีส์วายเรื่องนี้ครับ น่ารักมากจริงๆ แล้วก็คือตอนนี้กระแสกำลังดี ต่างชาติมันไปถึงต่างชาติชอบเอาอย่างนี้ต่างชาติ
ต่างชาติเยอะมาก
feedback จากทางต่างชาติเยอะมาก คราวนี้ก็อยากชวนคนไทยด้วยกันด้วยนี่แหละ ลองมาดูซีรีส์วายของพวกเราดูนะครับ The Promise ครับ
โอเคจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
คร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปพิกเตอร์แป๊บนะครับ